ตอนนี้มาอัปเดตงานละครเรื่องล่าสุดอย่าลืมฉันที่แฟนๆกำลังจับตาดูกันแบบไม่กระพริบตา เพราะเป็นการมาเจอกันครั้งแรกของเจ้าหญิงแอนทองประสม เทวดาติ๊ก Jesdaporn หล่อขั้นเทพก้องสหรัฐ และล่าสุดเปิดตัวนางเอกนางฟ้าอีกหนึ่งคนที่รับรองว่าเห็นแล้วสวยจนลืมไม่ลงเลยล่ะค่ะ
งามงดหัวจดเท้าเลยค่ะ โดยผู้จัดพิดาหทัยรัตน์เปิดตัวอีกหนึ่งนางเอกศรีริต้า ที่จะมาร่วมประชันบทบาทกับเจ้าหญิงและเทวดา แอนทอง ติ๊ก Jesdaporn พี่ก้องสหรัฐในละครอย่าลืมฉัน ซึ่งสาวริต้ามาแบบสง่า perfect สวยรวยเก่งฉลาดแสนดี เป็นคนรักปัจจุบันของพระเอกติ๊ก ร่วม fitting กับอีกสองรุ่นพี่ ตัวร้ายกิ๊กมยุรินและอ๋อมสกาวใจ ที่อาคารมาลีนนท์โดยเตรียมเปิดกล้องกันวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกที่น้องเราได้เจอกันด้วยเนาะการทำงานครั้งแรกก็สนุกสนานสวยงามริต้าเนี่ยเป็น
ค่ะ
คนที่มี character ตรงกับตัวละครมากเหมือนเดินออกมาจากในนิยายเลย
ริต้าเล่นเป็นเกดหลงค่ะ เป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ฉลาดเฉลียว มีเสน่ห์จน พี่ติ๊กต้องยอมสำหรับพี่แอน พี่ติ๊กพี่ก้องก็เป็นนักแสดงในดวงใจอยู่แล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วย
นะคะก็ฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามพวกเราไปเรื่อยๆ